โอ้น้ำเขียวหุ่มเลยพี่น้อง แม่น้ำปาดเลยนะ ขึ้นย่างก่อน แม่น้ำปาดอำเภอฟากท่านะครับ นี่อยู่ อยู่หลังอำเภอเอ้ยอยู่หลัง หลังบ้านฟากท่า หลังบ้านพี่เขยหลังบ้านพี่ชา เบิ่งเบิ่งกันมีปลาขึ้นมาเฮ้ยนะ มีปลานิลขึ้นเนี่ยนะพี่น้อง หมดตัวใหญ่อ่ะ ตัวน้อยๆ โอ้มีปลานิลขึ้นคือกันเนี่ยวะ ลองมึงก่อน ที่มีปลาใหญ่บ่ ไม่นะลอยมันแล้วนะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหม ตัวไม่ใหญ่นะ ลองดูก่อน มันมีปลาใหญ่หรือเปล่า คุณก็มีเหรอปลาเนาะ โอ้ปลานิลน้อย สองสามตัว ตัวใหญ่ไปสิเบิด บ่ายมันจะบาดก่อนนะ ปล่อยลองลองลองอยู่นะ ลงไปแล้ว มันกลัวตายคือกันได้มั้ยเนาะ นู่น มันก็มีพี่น้อง หลายตัวอยู่ปลานิลน้อย ใต้เพิกหินนี่น่าจะมีปลากดนะ มันน่าจะเยอะอยู่นะปลากดอะผมว่า ปลานิลน้อยครับ อ๋อบทถึกใช่ <laughs> มันแล้วครับมันแล้วครับยิงปลาน้อย ลักตายเดี๋ยวว่าปลาก็ได้ เห็นเฮามานี่ไปเซ้ยเนี่ย อืม บ่อยู่ใจ ไปทางไหนแล้ววะ หืม เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างนู้น น่าจะมีตัว สุดแล้วพี่น้องไปบ่ได้ ไปได้แค่นี้ อันนี้เขาก็เอาหมอง ใส่ขว้างไว้นี่ ไม่มีป่าหรอกวะเบิ่งแล้วบ่เห็นป่าจักตัว มีแต่ปลานิลมุ้งยิงให้แดกเข่งหุ่นน่ะ ขึ้นไปเข่งหุ่นดีกว่า สำรวจเบิ่งแล้วบ่เข้าท่าวะ ไปขึ้นไปยิงปลานิลมุ้งเข่งหุ่นดีกว่า ปลาแล้วพี่น้อง โอ้ลงลึกไปเฉย ลักก็เนาะ เดี๋ยวรอดูมัน ปลานิล ปลานิลน้อย ขึ้นมานี่แล้ว ข้ามหัว โอ้ มือฮึกจอยอ่ะ ข้ามหัว ไปเถอะเดี๋ยวป่ะ ปลานิลน้อยอ่ะ ไม่ขึ้นแล้วพี่น้อง โดนยิงไปสองที ลาบตายหายขี้เลยบัดนี้ พอเห็นได้ขึ้นมาลางๆลงไป ไม่ขึ้นสูงแล้ว โอ้ไปขึ้นอยู่ทางนู้นแล้วกันนะ ตัวมันไปใหญ่ปะนินตัวซ้ำๆอยู่เนี่ย ได้ปลาคมตัวนึงแล้วว่ะ ปลาขมกับปลากระสูบอันเดียวกัน ทางใต้เขาเรียกปลาโสด บางที่เขาเรียกปลาสูด ปลาสูบ แต่ทางบ้านผมทางนี้เขาเอิ้นปลาขม ทางปลาคาทางทางนี้ทางน้ำปาดบางปลาคาบ้านโคกเห็นนะ ปลาคมปลาคม ปลานิลน้อยขึ้นมาอีกแล้ว บายมันบายมัน โอ้มันขึ้นสูงเลยปลาน่ะ ลงไปแล้ว ลักจัง หรือบ่ โอ้ลูกดอกขาด เชือกขาดไปเฉยเลย โอ้ เสียลูกดอกฟรีเลย น่าจะโดนปลาอยู่นะเมื่อกี้นะปลามันเดิดหนึ่งอ่ะ ดีมันไม่เด้งกับใส่ สายหลีดขาดไปเฉยเลย มันคือบ่ออกว่ะ พันเหนียงเนาะดีมันไม่ได้ใส่เจ้าของโอ้โชคดีครับ กลับบ้านกลับบ้าน ขาดไปเฉยเลยเนี่ย สายหลีด กลับบ้านดีกว่าต้องไปโคราชต่อมาแวะบ้านพี่เขยเฉยๆเลยปืนลงมาดู ตอนแรกเอาลงมาแล้ว มัน ไม่ได้เอากล้องมาดู ได้ปลาขมตัวนึงแล้วเดี๋ยวไปดูปลาขมกันนะ ปลาขมอ่ะเห็นบ่ ให้เบิ่งเด้อ
ปลาคุ้ม
ปลาขม ปลากระสูบมาเนี่ย
ว่าไม่เล่นเครื่องบอสอ่ะ
ปลากระสูบหรือปลาขมหลังนี้เขาเรียกปลาขม
โหลดยังไม่ได้เหรอนะโหลดัได้ยังพลอย
ยิงโดนห วพอดี โดนปากพอดี บาทแรกเลยนี่ลงไป มันลอยอยู่กับฝูงปลานิลเมื่อกี้นี่แหละ เดี๋ยวยิงแล้วก็ขึ้นมาไว้บ้านแล้วก็เอากล้องลงไปอีกทีนึงบ่ได้ช็อตเลยบาท
พอสพลอยตั้งให้น้องหน่อย
<laughs> โอเคโอเค ก็ยังได้ตัวอยู่ ลงไปยิงปลาแป๊บเดียวก็พอได้ ตัวปลาให้ให้พี่กินอยู่นะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ที่โคราช
เขียนชื่อมั่วๆก็ได้
ยิงบกนะครับจัดไปพี่น้องโอ้สวัสดีครับ
มั่ว